สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตองหนึ่งนะวันนี้ก็มาคนเดียวนะครับ ในบรรยากาศเย็นๆนะครับก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่ารถตู้นะครับ ตอนเย็นๆเราก็ต้องไล่รถตู้นะครับวันนี้จะไล่รถตู้ เป็นรถตู้ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดา นะครับดูจากรูปทรงนะครับหน้าของเขานะครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสุดท้ายนะจะเป็นหน้ากันดั้มนะครับหน้าสองชั้นนะครับไฟหน้านะครับยังขาวใสนะครับ ใสกิ้งเลยนะสีนะครับของเขายังดูใหม่อยู่นะครับรางนะครับน้ำฝนตัวนี้นะครับรถตู้ทุกคันต้องมีนะครับ ทำไมต้องมีนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมันจะเป็นอ่า เป็นรางนะครับที่น้ำไหลลงมานะครับปลายตรงนี้นะครับเขาจะมีพลาสติกนะครับเสียบอยู่ต้องมีทุกคันถ้าไม่มีนะครับมันก็จะทำให้เป็นอ่ากัดนะครับเป็นสนิมได้นะครับตรงนี้นะคันนี้ได้อ่าใส่ล้อแม็กมาให้นะครับ ได้ล้อแม็กนะครับแม็กก็น่าจะเป็นของรีโวนะครับตัวนี้นะยางมิชลินแล้วก็รู้สึกว่าความสูงของรถนะครับ ค่อนข้างจะ เตี้ยกว่าปกตินะครับแสดงว่าคันนี้นะครับได้ทำนะครับเซ็ตช่วงล่างมาใหม่แล้ว นะครับสีนะครับบอลเงินเข้ากับตัวชุดล้อแม็กนะครับแต่งค่อนข้างได้สวยนะครับเดี๋ยวต้องขอบอกราคากันนิดนึงนะครับคันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดาเครื่อง สามพัน นะครับแต่ง VIP ข้างในวันนี้ก็ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทราคาขายนะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะอ่า นะครับเปิดให้ดูเลยนะครับเปิดไฟไว้รอนะครับเมื่อสักครู่คันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะดูก่อนนะครับว่าไฟนะครับมันสวยงามเหลือเกิน นะครับไฟสร้างสวยงามเหลือเกินนะครับและก็ ความเย็นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับฉ่ำแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเป็นตู้แอร์นะครับ ข้างหลังข้างหน้านะครับไมโครบัสนะครับเพราะอะไรนะครับไมโครบัสมันทำให้รถนะครับความเย็นเย็นฉ่ำไวขึ้น นะฉ่ำไวขึ้นแล้วก็ พื้นใหม่เบาะใหม่ม่านทุกอย่างมีครับครบเซตนะครับทุกอาชีพจัดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะครับเข้ามาดูกันได้เข้ามาชมหรือใครจะโอนจองมาในคลิปนี้นะครับ ก็ยินดีนะครับเพราะว่าช้าไม่ทันจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับกับรถสภาพแบบนี้มาต่อนะครับสวยๆมาเราจะเริ่มไล่เรียงกันต่อไปนะครับ มานะครับคอนโซล ตัวนี้นะครับสามารถนะครับวางแก้วได้วางของได้นะครับลวดลายนะครับก็ยังใหม่หนังไม่มีขาดนะครับเมคกับตัวรถเหลือเกินและก็พื้นแล้วก็ เบาะนะครับเย็บด้วยหนังนะครับออกสีส้มสลับดำแล้วก็มีทีวีมาให้นะครับแอร์นะครับเป็นไมโครบัสนะครับแล้วก็อ่าเป็นอ่า VIP นะครับฝังอะคริลิกนะครับมีไฟดูสวยงามเรียบร้อยไม่มีตรงไหนฉีกขาดไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายนะครับมาดูข้างหลังกันต่อนะครับข้างหลังนะก็กระจกตัวนี้นะครับก็จะมีไว้ดูนะครับว่าระยะนะครับเวลาเราถอยนะแล้วก็นะมีกล้อง <laughs> นะครับต้องมีกล้องนะครับเพราะว่าหน้าจอข้างหน้าผมเห็นแล้วครับเมื่อกี้ว่ามันมีกล้องนะเดี๋ยวเปิดดูครับข้างหลังครับว่ามันจะมีที่วางของเยอะหรือเปล่าเห็นไหมครับเบาะนะครับพับขึ้นได้นะครับเบาะพับขึ้นได้ถ้าเกิดเราอยากนั่งสีแถวเราก็เอาเบาะลงแต่ถ้าเกิดเราไปกันไม่เยอะเราอยากมีพื้นที่วางของจับจ่ายนะตัวนี้ก็วางของได้นะครับมานะครับอ่ะเราต้องดูนะครับรถทุกคันเราต้องดูว่าหน้าเดิมหลังเดิมนะครับหลังเดิมตะเข็บต้องเป็นแบบนี้นะครับคราบกาวต้องเป็นแบบนี้เดิมจากโรงงานนะครับเดิมแบบไม่มีอะไรมากระทบกระทั่งเดิมแบบไม่มีอะไรมาแบบชนท้ายเอานะครับไม่มีนะครับรถเราสวยจริงๆนะแต่สิ่งที่ไม่เดิมก็คือหนึ่งนะครับทำวีมาและก็ใส่ตู้แอร์หลังไม้ด้วยก็คือไมโครบัสทำให้รถนะครับความเย็นชุ่มฉ่ำนะครับนั่งสบายนะครับเดินทางไกลๆเราก็หลับและก็แถมมีเครื่องเสียงให้ในตัวนะครับติดมานะครับเห็นไหมครับเครื่องเสียงก็ลำโพงนะครับก็ติดมาลงตัวและก็หุ้มหนังทั้งคันสวยนะครับดูนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายไม่ว่าจะเป็นมุมขวานะครับรถมันสวยมันก็สวยอยู่แล้วนะครับให้ดูนะครับว่าสีแบบนี้นะครับเรามองข้างๆนะครับถ้ารถทำสีมาต้องเป็นผิวส้มหรือไม่เสมอกันแต่รถคันนี้นะครับมันเป็นสีเดิมนะครับมันเป็นสีเดิมดูจากมุมไหนสะท้อนแสงตรงไหนเคาะตรงไหนก็เป็นสีบางเพราะว่ามันเดิมสวยเหลือเกินเสร็จปุ๊บนะครับเปิดประตูดูนะครับอืมหนังอย่างดีนะครับแล้วก็ติดม่านนะครับดูม่านเขานะครับดูม่านเขานะครับค่อนข้างเรียบร้อยนะครับและดูสะอาดนะครับตามซอกนะครับตามซอกตามกระเข็บนะครับเดิมทุกอย่างซอกตามซอกตามตะเข็บเดิมทุกอย่างไม่น้อยๆนะครับสภาพภายในนะครับดูนะครับคนทรงคนโซนนะครับพวงมาลัยนะครับทุกจุดนะครับเดิมหมดปุ่มกดนะครับไม่มีหักไม่มีแตกนะครับไม่มีริ้วรอยแล้วก็เบาะนะครับตึงเปียะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าข้างหน้าของรถนะครับมันจะเดิมเหมือนข้างหลังหรือเปล่านะครับอันดับแรกนะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับเราต้องไล่เรียงก่อนนะครับ
เดิมแบบไม่มีอะไรมากั้น
น็อตนะครับไม่มีขยับ แล้วก็หม้อลมเบรกนะครับดูนะครับ mark นะครับตามท่อทุกจุดนะครับ แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับดูได้เลยนะครับ มันสวยเหลือเกินนะครับ เพราะว่านี่มันเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นไปเลยนะครับ คงสภาพจากโรงงานนะครับ คันนี้ นะครับรังผึ้งนะครับไม่มีล้มนะครับรังผึ้งแอร์ นะครับตาแมวยังใสอยู่ นะครับหม้อพักน้ำนะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับน็อตไม่เคยแกะ ตามอกอนะครับแล้วก็ข้างในจะเป็นสีด้าน นะครับปัดน้ำฝนนะครับ ถังลงไม่กรอบนะครับแล้วก็ตามซอกตามตะเข็บนะครับเดิมนะ น็อตเดิมไม่เคยรื้อไม่เคยถอดออกมานะครับเห็นไหมครับนะครับวันนี้ผมน้องตองหนึ่งจากกันไปก่อนครับสวัสดีครับ